ทุกคนครับพระแก้วมรกตเคยประดิษฐานที่นี่ถึงสามสิบสองปีนะครับนี่คือวัด พระแก้วดอนเต้าสุชาดารามซึ่งดังมากแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูรูปปั้นของนางสุชาดาเมื่อกี้เราข้ามฝั่งมาจากศาลเจ้าแม่สุชาดาที่มีประวัติโดนตัดสินประหารพิพากษาชีวิตอย่างไม่เป็นธรรมนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศรอบวัดก่อนนะครับทุกคน นี่ฮะพระเจดีย์สวยงามมากซึ่งตรงนี้จะมีรูปปั้นช้างแล้วก็รูปปั้นของจำลองของพระแก้วมรกตสมัยที่อยู่บนหลังช้างเนาะแล้วก็เป็นเหตุให้ที่ต้องประดิษฐานที่นี่ถึงสามสิบสองปีเพียงเพราะช้างไม่ยอมไปเชียงใหม่หลังจากที่ไปอัญเชิญพระแก้วกลับมาจากเชียงรายผ่านลำพูนลำปางที่นี่แล้วก็ทำให้ช้างเนี่ยตกใจแตกตื่นวิ่งไปในป่าเลยแล้วก็ไม่สามารถจะไปเอากลับไปที่เชียงใหม่ได้ก็เลยอยู่ที่นี่ถึงสามสิบสองปีทุกคนดูนักท่องเที่ยวสินะฮะนี่ฮะ นี่ฮะรูปปั้น จำลองนะครับพระแก้วมรกตซึ่งตอนนี้องค์จริงอยู่ที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับทุกคนแล้วก็ทางขึ้นตรงนี้สวยมากทุกคนอยากให้ดูจนจบนะฮะตรงนี้จะเป็นทางขึ้นที่เป็นบันไดนาคสวยงามถือว่าเป็นวัดที่สวยงามนะครับเนี่ยฮะ ทุกคนเดี๋ยวเมมจะเต็มอีกแล้วมันจะแบบอุณหภูมิสูงอะฮะทุกคน ก็ต้องรีบถ่ายนะครับ นี่ฮะซึ่งเราตื่นเต้นมากแล้วก็รู้สึกเป็นบุญมากดู นักท่องเที่ยวสิครับ นี่คือช้างจำลองช้างให้เห็นว่าในสมัย พระเจ้าสามฝั่งแกนซึ่งเป็นเจ้าเมืองเชียงใหม่ทรงจัดขบวนแห่เพื่อจะไปรับนะฮะพระแก้วมรกตเนี่ยมาประดิษฐานที่เชียงใหม่แต่ช้างไม่ยอมไป นะฮะก็เลยทำให้เกิดเหตุที่ว่าต้องออประดิษฐานพระแก้วมรกตที่นี่ถึงสามสิบสองปี นะฮะหลังจากนั้นก็เลยถึงอัญเชิญไปเชียงใหม่นะฮะโดยพระเจ้าติโลกราชนะพูดสั้นๆก่อนนะทุกคนรอบเจดีย์เนี่ยก็จะมีเห็นไหมฮะวันอาทิตย์ปางถวายเนตรนะฮะทุกคนก็จะเป็นทุกปางของวันเกิดนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู นะครับ จะพาไปดูรูปปั้นนางสุชาดารามที่เอาแตงโมมาถวายซึ่งในตำนานเนี่ยทำให้เกิดเหตุนะฮะนางต้องถูกตัดศีรษะนะฮะในฝั่งนู้นเป็นศาลเจ้าแม่สุชาดาที่ต้องคำสาปถึงทำให้จังหวัดลำปางต้องคำสาปมาจนทุกวันนี้หรือเปล่าประมาณอย่างเงี้ยทำไมจังหวัดลำปางถึงได้ไม่อ๋ออย่างนั้นอย่างนี้เป็นเพราะคำสาปหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูรูปปั้นเจ้าแม่สุดาชาดารามฝั่งนี้กันนะครับทุกคน นี่ฮะ จะสังเกตเห็นว่ามีการปลูกต้นขนุนในตำนานด้วยนะฮะไว้เรามาเล่ากันว่าทำไมต้องมีต้นขนุนแล้วก็รูปปั้นตรงนี้จะเห็นถึง ศาลเจ้าแม่สุชาดาอีกแห่งหนึ่งตรงฝั่งนี้นะฮะเมื่อกี้เรามาจากฝั่ง เอ่อที่ข้ามสะพานมาเสตุวารีนะฮะก็จะเป็นบ้านข้าวซอยแต่นี้คืออีกฝั่งหนึ่งของโรงเรียนสุชาดารามวัดพระแก้วสุชาดารามนะฮะพระแก้วดอนเต้า นะฮะ